โอ้ครับรถตู้มาแล้วเห็นทางไวๆเออ
โอ้เห็นแต่หลังมาม่าเลยครับผม
เห็นแต่หลังรถตู้
เห็นยังก่อนเนี่ย
อยากเจอผมจิตจงจงหออยากต่อย
อ๋ออยากต่อยครับพี่สมจิตบ่
ครับผม
ครับผมมาแล้วครับผม ทีมงานเตรียมพร้อมครับผม
ฮะ อยู่ในรถ
บ่าวยาดทีมงานเตรียมพร้อมครับ
ติดตามครับติดตาม
บ่าวหยอง เตรียมตัวครับบ่าวหยองเฮ้าบ่าวทั้งหนังเลยลุงต้มทั้งหนังเลยฟักทั้งหนังเลย
แวะเบอร์สุดตัว
นี่แหละเมนูเด็ด
มันสิครัวบ่นี่สิครัวกับหนังออกมา
บอบอใส่เลย
ยึดอยู่เมีย
บอบอ
เดี๋ยวมันก็รุด
มาหอดแล้วมาหอดแล้ว โอ้เบาเฮงมาแล้ว พี่สมจิตเข้ามาแล้ว
เบาแห้งเบาแห้ง
จัดเต็ม
น้ำเนื้อเนาะ
ทีมงานเนาะครับผม
ตะไคร้พอมัน
มาแล้วครับ
แต่สดๆเลยครับ
โอ้
ไหนครับสวัสดีครับสาวแก้วสวัสดีครับโอ้
สาวสวยคนเดิมมาอีกแล้วครับ
สาวแก้วเตรียมรอไว้แล้วนะนี่
เอ่อ
ที่บอกเมนูหนึ่งสามเมนูพอแล้ว
พี่สมจิต จงกอหอโอ้จงจอหอผลมากครับมื้อนี้
ให้พริกบ่ได้เอามาเนาะ
มาพอดีแล้วมันก็ยังมันกำลังทีมงานกำลังเคลียร์กำลังจะ
อยู่เทียงมันเนาะ
พริกมีตัวพริกมี
เดินมาครับ
มีหมดเลย
มื้อนี้อารมณ์ดีครับบางแห้งครับเงินออกครับเงินเดือนออกโอ้
เอาละเอาละเกี่ยวกัน
นะครับผมพี่สมจิตเฮาอยู่เทิงรถอยู่
เดี๋ยวกินมื้อนี้นาก็จะเป็นตุ่มแล้วมื้ออื่น
เดี๋ยวโปรโมทครับผม ช่องแปดนะครับผมช่องแปดเฮาอึ้งทึ่งเสียวครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม
มาแล้วครับ
อึ้งทึ่งเสียว
งาน
ฝากโทษครับเนี่ย
นะเอา
เฮ้ยเบาเด่นเบาเด่นผู้ใดนะผู้สาวทางไหน
นะผมเราหัวสองคนวะไปกินดอกทีมงานเฮา
ไหน เอ้
โอ้ยบ่แห้งเลยบ่แห้ง
ยช่องแปดเฮาครับผม ทีมงานช่องแปดเฮา
นี่ตัวท่านมาครับสงสัยอยากผมครับ
ฮะพี่สมจิตบ่อทองบ่
ครับโอ้โอ้จงก็หอ
ฮะอ๋อพี่สมจิตจงจอหออ๋อนี่ว่าจะว่าจะเปรียบกับแกอยู่นักมวยนี่ อยากชิงแชมป์กับแกนะ
พี่เล่นเลยนะมาเล่นเลยนะผมที่บอก
ครับผม
ตัวจีบอทอง
ครับผมอ่าทีมงานอ่าช่องแปดอึ้งทึ่งเสียวของเราครับผมฝากติดตามพี่น้องพี่น้องติดตามด้วยนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยครับพี่น้อง
บีม
ไอ้เบ้าเบ้าครับตัวเบ้า
ใส่มันนี่
คุณผู้สาวโอ้ยท่านท่านวะโอ้
เบ้าเดี๋ยวไปเบิดแล้ว
โอ้โอ้โอ้
แล้วไหนคางคกอะคะ
คางคกอยู่ไหน
โอ้ย
ปล่อยแล้วมั้ง
คางคกอยู่ไหน
ดำถามว่ากินอะไรวันนี้ กินอะไรดีวะดำกินของแปลกดีกว่าดำตอนนี้มึงมาต้องมึงผู้ชายด้วยครับมึงมึงแต่ผู้สาวครับอยากให้มาเห็นแต่ผู้สาวครับ
พี่สมจิตแกมากับใคร พี่สมจิตมากับใคร
คนเดียวค่ะอยู่ในรถเดินไป
บ่นึกว่าไม่มีพิธีกรอีกท่านท่านอื่นอยู่ด้วย
ผู้ชายไม่มีอะไรที่น่าสนใจครับแต่ผู้หญิงอ่ะ
ค่ะมาคนเดียวคราวที่เราสุธิราชนะคะคราวนี้ที่
ดูมาดูกันใครทำอะไรกันครับ
ข้าวไอ้บอลสดมา
อะไรกันนี่พี่น้องมึงเพิ่นมึงมุ่งเบิ่งเอียงกันเนี่ยให้ดูเอาไว้หลังรถได้ก็ได้ยืนพูดได้แต่เฮงไปเอาอยู่
เอาเอาเอา ตกปน
พากันมุ่งเบิ่งเอียงกันเนาะพี่น้องบ้านเฮา
รับหมดแล้ว
ใส่ก่อน
เกียดครับเกียดเด้อพี่น้องเด้อ
อีก
หลายงาน
เอาเรื่อง
กำลังนั่นใส่นั่นนั่นสไป
กับผู้เองจากโต
โอ้บแมนกด
อ่าครับผมพี่สมจิตทำไปแล้ว
อะอะก็เจียวนะครับ
สวัสดีครับผม
น้ำหนักเท่าไหร่ครับผม
โอ้ตอนนี้จะถามเรื่องตีมวยนะครับ ผมเจ็บมาเยอะครับ
แม่นบ่
ยัง
ความใฝ่ฝันของผมสูงสุดนี่แหละอยากต่อยกับไอ้สมจิตครับผมเอ
ว้าย
อ
ครับโอ้ได้กันเดียว
ส่งผมกระเทเนาะครับเนาะ
ถือไว้
ครับ
มา
ก็มันเหมือนกันนั่นแหละสองสองท่านเลยด้วย
โอ้ยเอาเอาทำนี่
ไหนนะ
จะไม่ขู่
ครับ
พี่สมจิตสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ผมกับไอ้สมจิตไผรอกันพี่น้อง
ว้านี่ครับผมนี่บอยอง
ครับผม
พี่สมจิตเราจะมาเบิ่งเมนูเฮา
สมสมจิตจะสมใจครับผม
เออ ครับ
ครับ
สมใจ
นี่ครับดูหนวดซะก่อน
อืม
นี่โดนไซส์ทีขี้เอาแตกครับผม
ทั้งนี้ก็ทั้งนี้ก็ลอยก็ไฟเนาะไอ้ายก็คือสองร้อยกว่าเนาะ
ครับผม ครับผม
โอ
สิเปรียบกับเราบ่นี่สิเปรียบกับเราเหรอ
้ อยากดูอยากดู
อย่านะเบาเด่น
อ่า
โอ้ทำมือครับมือไอ้สมจิตมาปื้มกันนั่งกับผู้สาวปับครับ ผมกับหวี
แล้วมันจะไปซื้อ
การเป็นครับ
อะบอลลองก็ได้บอล
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปซื้อติวต้มหู
เป็นรูปที่เล็กมากครับ
อยากเจอมานานแล้วครับอืมตั้งแต่
พี่สมจิตบ่
บอยหมอแห้งเลยหมอแห้ง
ท่านได้เหรียญทองมา
เบาแห้ง
สวัสดีครับผมเหมาแห้งครับผม
เบาแห้ง
หมอแห้ง
โอ้ยเราเบาแห้งเลย
หมอแห้ง
เมาแห้ง เมาแห้ง
เราเป็นดาราเราเลยลืมมาสีบเก่าครับ แต่ก่อนเราก็ตีแตะมวย
ตีเจ้าใดบ่มวยบาดเลย
พี่สมจิตไอ้ไอ้พ่อพ่อน้อยอยากถ่ายรูปน้ำในจากรูปพูนพูนครับพูนพอเอ้าถ่ายกับเพื่อน
พูดได้ครับ ว่าวันนี้ครับ
ต่อทายเด้อคนไงเดี๋ยวต่อไปผมดังนี่ผมไม่ให้ทายแล้วเด้
อืม
อะครับผมหนึ่งสอง
อ่าครับพอของเบาหน่องครับ
สามครับผม ครับโอเคครับ
เอาผมน้ำแน่ไหมผมอยาก
อะบอยองอะ
เออบักหยองบักหยองก็อยากทายได้เขาอีก
กะสิออกกล่องของเราอยู่อุ้ย
เออ บ๊อบ
หนึ่งสองสามครับผมรอนะบอยอง
ปั๊บ
มาเห็นว่าพี่สมจิตเรายกกระบันเรานั้น
เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้
ผมนำเลย
อะไปไปก่อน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 สิท้ายทำเอา
อยากเจอโดนครับ ครับอยากเจอมาโดนครับ
อ่าหนึ่งสองสามครับผม
ชุบ
ครับ
เยอะนี่
เออวันวันวันที่เท่าไหร่ก่อนตีกันเนี่ย
ร้อยอะ
ลงคู่เรียบร้อย
ครับผม เมนูเบาครับวันนี้
โอ้บอกกำนัน
ขาดยังขาดยังขาดโซดาขาดเราวะเนี่ย
เมนูเบาเมนูเบา แล้วพี่เอกเข้าตอนนี้เอ้ยพี่เอกเข้ารอแห้งดี
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
แปด อันนี้น่าจะเป็นตัวลงบ่อ
โอ้ยโยโมสตัง
เออ
เดี๋ยวไว้
ที่สำเร็จในตัวที่ลงบ่อปะ
เฮ้ยตกใจนึกว่าพึ่ง
มีรอยนะ
ตามเมียนนี่เลยเหรอ เอาซะหลอนเลย
ขาวอะ
คือ
เตรียมพร้อมตุ๊กแกเฮาเตรียมพร้อม
เบาแห้ง
เมนูเมนูไอ้เบาเฮงเบาเฮงครับ
เบาแห้ง
เบาเฮง
กลุ่มว่าแต่เบาแห้งเลยเมาแห้ง
เมาแห้งพี่เมาแห้ง
เบาแห้งเบาแห้งโมเมนต์ไอ้พี่กุ้งว่องกันเบาแห้งเบาแห้งอยู่
เออเมาแห้งอะ
นี่ท่านกำนันบุญทรงจันทลีกะมาอยู่หลังกองไทยครับผม อยู่สวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อมื้อนี้เป็นเมนูเปิบ เปิบอะไรกำนันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพญาเดี๋ยว
เปิบตุ๊กแกตุ๊กแกครับคางคกเข้าอ่านี่ครับ ผมนี่เจ้าที่ครับ ผมพอบุญเลี้ยงเข้า
เฮ้ยบ่ต้อง
ครับผมเป็นเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงครับผมเป็นเรายกที่ให้
หาเรื่องอีกแล้ว
ถือบอกงวดก่อนก็จะถือเองครับ ผมเป็นคน
เนี่ยเฮ็ดกันแล้ว
สบายสบาย
ไป
ครับเมนูคางคก กับแก่ยัดคางคกครับกับแก่ยัดคางคกครับผม อ่าพี่น้องเอ้ยอยากสีรั่วๆนะครับพี่น้องมื้อนี้เริ่มแล้วถือไปหน้อยนึงครับ
บ่ได้ห้าห้างฝึกให้โซลายานนะ
เออแมนอยู่แมนอยู่
ห้าห้างฝึกกันได้ไม่ได้เขาเอาออกนะ
ครับครับครับ
สนใจติดต่อเมนูเขาได้ครับ
ช่วงนี้เขาก็ปล่อยเขาไปทายถ้ำครับ
แล้วเสียบข้างฝึกเป็นหางกิ้ว
โอ้ยจีนมาก
พี่ตุ้มจิตครับอยากตีหอนๆได้ไหมครับเด้อมื้อนี้หอนๆได้อยู่ในสวน
บางอย่างบางอย่าง
คนอ้วนนี่สิสู้กับเราได้บ่เราตีพุงยุบเลยนี่
บ่ โอ้
ไปเอาพุงทับก็พอแล้ว
ของเราฟิตเราฟิตมาก
พี่สมจิตเฮานี่แหละนี่แหละไอดอลไอดอลไอดอลผมเลยนี่
นี่นักกีฬาโอลิมปิก
ไอดอนไหม
อ้าวงวดก่อนบ่ได้พอเล่าเนาะบ่แม่นเล่าเนาะงวดก่อน
แต่แต่ไอดอนแต่ดูอะไม่ยอมลดสักทีเอ
รถบ่ได้รถบ่ได้
้ย รุ่นนี้ไต่จะท้องพอดิ
ต่อยท้องบ่
ขนาดได้ไต่ทอง
ตีลำตัว
เอ๊ะกับไรไต่ทอง
เว้ยเรามีงานหลาย เราสิไปซีเกียรต่อมั่งพี่สมจิตดิ
มีปลาเจียวเลย
ปลาปลาหรือปลา
ประคอเป็นตัวใหญ่เด้
ฮะ โอ้ยเขียงข้า
ขี่ข้าง
อ๋อแล้วบ้านผม
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
บ้านผมเรียกอย่างหนึ่ง
เดินมา
เดี๋ยวคันนี้ถอยไปนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกไหมอ๋อไม่ได้
คันนี้ถอยถอยไปนี่
เคียงข้างภาษาบ้านผม
มาจากนี้ได้
โอ้โหพี่สมจิตเฮาครับผมขี่โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอิดสิ่งยังครับคอสชจับบ่นอเพิ่นนี่เบิ่งเบิ่งคอสช
สามสองหนึ่งมา โอ้คงยาว อ้า
คอสชจับบ่นอ
ว รถเล็กไปรถมันมีเบรกโอ
โอ้โห้
ย
เอาละเอาละอ่าพี่นวดหน่อยนวดหน่อย
เอาละฮะ
ซ้อมเลย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ๋อครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับครับ
ครับ
โอเคครับเตรียมพร้อมนะ ครับผม
สี่สี่สามสอง
และตอนนี้ครับผมอยู่กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ก็บอกว่ากินของแปลก สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยเฮ้ย
เออเออเอาคนตกใจกันเลย
ตกใจด้วย เจอของแปลก ของแปลกที่บอกว่าเมนูแปลกๆวันนี้คืออะไรครับ
ครับ อ่าจากคำโค้งไหม
อ๋ออะเคียงข้าง
บ้านผมสุรินทร์กิ่งขั้ว
ฮะ
กิ่งขั้วเว็บไซต์พี่พูดได้เหรอ
อ่ากรุงเทพนี่เรียกว่าคางคก
อ๋อ
อีสานเรียกว่าเคียงข้าง
ครับ
ภาษาเขมรบ้านผมบุรีรัมย์เนี่ยเรียกว่าติ่งกั้วครับอ่า
สุรินทร์ก็ติงขั้วเหมือนกันอ๋อ
ติ่งกั้วเหมือนกันนะฮะ คือคางคกนี่เอง
ครับผม
เอามาทำยังไงครับคางคกเนี่ย
ไม่บอกบอกได้เลยว่าอร่อยแปลกไหม อร่อย
ว่ากินคางคกก็แปลกนะฮะ
แล้วก็อร่อยด้วยไง
ไม่ต้องแปลก
อันนี้แปลกด้วยนะ
พี่พี่บ่าวเฮงว่าไงฮะ
ครับผม
คางคกนี่น่ากลัวไหมพี่
ไม่น่ากลัวครับแต่อร่อยครับผม
เห็นไหมยืนยันเสียงที่สอง
เขายืนยันบอกว่า
เอา
คางคกอร่อย
เอาเสียงยืนยัน
มอยอง
เอ่ออร่อยไหมครับคางคก
โอ้ยใช่
คือกลุ่มคนกลุ่มนี้เขาบอกว่าคางคกเป็นเมนูที่อร่อย อ้าวแล้วทำไงจะหาคางคกได้อะต้องไปหาใช่ไหม
ครับก็ต้องไปหาครับ
ต้อง
ครับ ต้องบอกว่าเป็นไส้อั่ว อะไรคางคก
อ่า
ที่จะไส้อั่วไหม
ได้โอเคได้ได้ครับ
อร่อยไส้อั่วอร่อยครับเอาเลยเอาเลยใช่ไหมครับผมอยากกินไส้อั่วเลยครับต้องไหม
เอาเมนูอะไรที่ว่าแปลก
โอ้ข้างคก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 ทำไมทำไม
คางคกครับผู้ชม
อ่า
โอ้ยขี่ข้างคากเลยนะฮะ
กินข้าวก็ได้เลยครับผม
ครับ ภาษาอีสานเนี่ยคือขี่ข้างคากภาษาภาคกลางคือคางคก
ครับ
ภาษาที่สุรินทร์เรียกว่า
พวก
ติงกัวนะฮะ
ใครมาคือซื้อทุก
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ติงกัวนี่คือเอาคางคกมาทำอะไร
อ่าเอาเป็น
ครับผมไปกันแล้วครับผม ไปไล่จับกับแก่
ออก ออก ออกมวยเด้อ
กับแก่เฮาอยู่ใน
เขา
กับแก่เนี่ยอยู่ในคอกควายหลายแห่งครับผม
ก็ได้เรียนอยู่ไอ้ไอ้
ลงมา
ต้องมียุคเลย
พี่สมจิตกับแก่หลายเด้อครับเด้ออยู่ในกระท่อมหลายไหน
มันเลี้ยงไว้บนเรื่องใด
ครับผมมันอยู่เองธรรมชาติครับผมหลายแห่งไหน
บอกมันก็อยู่หันละ
อยู่นั่นแหละไปไล่จับเลยครับ
อ๋อโอเค
เต็มเลยพี่สมจิต
ปวดแห้งปลาดุก
อะไรใคร
มีเวลาพักไหมเขา
เอาละถ่ายรูปก็ลูกไหม
ตรงกลางนะ ใจ
ไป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 ไทย
เปิด
ออม
สอง
เป็นอย่างเป็นอย่าง
ไอ้ที่บ้านในกรุงเทพอะ
เป็นอย่าง
ไปไทยไปซ้ำระหว่างไหมออมไป
เป็นอย่าง
นี่จะกับพี่ออม
เอาผู้ใดสิมาไทยกับเราซ้ำระหว่างเลยสิไทยให้
มาจอย นี่เร็ว
ซ้ำระหว่างเร็ว สิไทยให้เร็วซ้ำพี่สมจิตระหว่างเอา
มาถ่ายก็ เจ็ดนี่เห็นบ่เป็นดาราเนี่ยออกกล่องเลยมาแล้วลูกก็ยื่นให้กันเลยไหมมานี่
เด็กๆเป็นแบบนี้ตลอด
เอ้ยถ่ายครับ
ไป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 
พี่สาวนี่ก็ได้เนี่ยถ่ายกับพี่สาวนี่
โอ้จะหันกองตามเขาอีก
ไอ้ยา
กล่องกล่องแทนที่ด้วยกล่องแทนที่ก็ได้อ่านี่
ออมออมลุก
ไป
พาเข้าห้องน้ำที่ละ
แม่เข้ามาด้วยเลยค่ะไม่ไปนั่งเฉยๆลูกไม่ได้ถ่ายรูปไปนั่งเฉยๆจะได้ยิ้ม
เอาที่จะสัมภาษณ์
มีไลฟ์สดอย่างนี้เลยนะเราเนี่ย
นั่งเฉยๆก็ยิ้มเขาไม่ถ่าย
ครับ เปิดแถลงการณ์เนาะ
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
เขิน
เปิดทองไม่ยังเปิดทองบอกกี่เขาที่นอก
หายาก
ท้ายแล้วครับพี่
ที่หลังเนี่ย
แล้วมีพิษไหมครับพี่
มีตบพิษครับผม แล้วเราก็เส้นจะเป็นเส้นเป็นยางเส้นยางของคางคก
อ๋อ
เป็นบ่มองหยอง
อ๋อ นี่ไงท่านผู้ชมแบบอยู่ตามไอ้กลามะพร้าวแบบนี้
เอาเอง
เขาร้องไหมฮะคางคกเนี่ยเขาร้องอุ้ย
เป็นบ่มองหยอง
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่ไงมีไม้ด้วย
ใส่ ไหมไหม
ไหนยกไม้ด้วยใต้ไม้ด้วย
เอาทีละจุด คืออาจจะอยู่ใต้ไม้นี้ใช่ไหมฮะ
ระวังตัวมีแมงงอดมีอะไรเด้อ
ผมเป็นงอดด้วย
แมงงอดด้วยเหรอ คุยกับเธอไง
ผมไม่กลัวอะไรครับ ผมกลัวงูครับ
มุดมุดอยู่อย่างนี้นะครับรูรูบล็อกอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่คือธรรมชาติของเขาจะอยู่อย่างนี้
อันนี้ที่ที่ที่ใช้ไม้เพราะว่ากลัวงูกลัวอะไรด้วยครับตรง
อ๋อ
ก่อน
แล้วพี่มาหากันบ่อยไหมครับพี่
ก็หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาครับผม
โอ้โหตายแล้ว
มาเรื่อยครับ
อยู่เมื่อไหร่ก็แวะมา
ครับเพราะมันอร่อยไงที่บอกที่ผมบอกครับ